น่ารักไม่ไหวน้องเดมี่ลูกสาวลิเดีย ศรัณย์รัชต์และโฟและเป็นญาญ่าอุรัสยาเหมือนกันกันเป๊ะๆเลยทีเดียว ฉายแววซุปตาตัวน้อยตั้งแต่เด็กจริงๆนะคะสำหรับน้องเดมี่ลูกสาวคนสวยของสาวลิเดีย ศรัณย์รัชต์และกับสามีแมทธิวดีนก็ยิ่งโตยิ่งน้องเดมี่นั้นยิ่งโตยิ่งสวยออร่าเหมือนกับคุณแม่เขาไปทุกๆวันเลยค่ะแถมก็ยังออกมาอีเวนท์ทุกโฆษณากับคุณแม่อยู่ตลอดเวลาอย่างล่าสุดพ่อแม็กทิวนั้นก็ได้โพสต์ภาพความน่ารักลูกสาวกับโปรดพี่เป็นพี่ญาญ่าอุรัสยา หยิบเสื้อสีชมพูหวานแหววแถมก็ทำเอาท่าทางที่น่ารักเหมือนกับพี่ญาญ่าเป๊ะๆเลยดีทีเดียวนะเนี่ยแล้วก็พร้อมลงกับแคปชั่นแซวลูกสาวว่าญาญ่าเจอกับเด็กในครัวนะคะและแฮชแท็กเดมี่ญาญ่าอุรัสยา ภาพนี้แล้วน่ารักของน้องเดมี่ก็ทำเอาแฟนๆต่างก็เอ็นดูไปตามกันเลยทีเดียวละค่ะน่ารักไม่ไหวและเริ่มชัดเจนแล้วค่ะว่ามีส่วนไหนที่จะคล้ายๆกับพี่ญาญ่าอยู่นะคะน้องเดมี่สวยสุดๆเลยจ้ะทั้งสวยทั้งแสบพอนะคะและพี่ญาญ่ากับน้องเดมี่และน่ารักแฝดกันกับคนละฝาน้องนะคะเจเจเดินทางมาตามรอยเท้าของพี่ญาญ่านะจ๊ะโดดหนึ่งก็คือมาแล้วค่ะแฝดคนละฝาสวยแสบเช่นกันนั่นเอง แป๊วแป๊วตัวแสบหลักว่าเลยว่าจะแล้วเหมือนกันซะเลยนะนะเนี่ยและฉายแววสวยตั้งแต่เด็กจริงๆ